ค่ะท่านผู้ชมคะกับประเด็นดราม่าเนี่ยนะคะที่สืบเนื่องมาจากกรณีของรถกอล์ฟเนี่ยนะคะอัญเชิญพระเกี้ยวที่ยังคงเป็นประเด็นนะคะยาวต่อเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เห็นจะมาจากความเห็นนะคะที่มันหลากหลายคือมีทั้งผู้ที่ออกมาแสดงความเห็นต่อเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเนี่ยนะคะความเห็นจากทางรองศาสตราจารย์ดร.พวงทองภวัคคพันธ์ค่ะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ออกมาให้ความเห็นในประเด็นนี้เอาไว้เนี่ย แล้วก็มีการโจมตีนะคะไปยังผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นิสิตที่ใช้รถกอล์ฟเนี่ยนะคะอัญเชิญพระเกี้ยวด้วย โดยเนี่ยนะคะประเด็นเนี้ยที่ทางอาจารย์พวงทองได้ออกมาแสดงความคิดความเห็นกันเอาไว้ก็ดูเหมือนว่าจะถูกพูดถึงกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะกับคำวิพากษ์วิจารณ์ ที่อาจารย์พวงทองนั้นได้โจมตีนะคะไปยังผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์นิสิตว่าเป็นพวกไดโนเสาร์ค่ะโดยเนื้อหาการวิพากษ์วิจารณ์นั้นนะคะท่านผู้ชมคะได้ระบุเอาไว้ในโพสต์ของทางรองศาสตราจารย์ดร.พวงทองอย่างนี้ค่ะว่า ขอบอกพวกไดโนเสาร์ว่านิสิตเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันเล่นๆเขาตั้งใจคิดแล้วก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ยังให้เกียรติกับสัญลักษณ์ของจุฬาอีกด้วย จงแก่แต่กายแต่ว่าอย่าปล่อยให้ใจแล้วก็สมองเนี่ยแก่ตามไปด้วย หัดเปิดใจรับฟังคนรุ่นใหม่บ้างเถอะ และนี่เองแหละค่ะท่านผู้ชมคะมันก็เลยเป็นที่มาค่ะที่ทำให้ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นักวิชาการคนดังค่ะยังออกมาโพสต์เนี่ยนะคะใน Facebook เพื่อตอบโต้อาจารย์พวงทองเลย บอกว่าครูที่เลวที่สุดเนี่ยคือครูที่เข้าข้างและก็ยกยอเด็กโดยที่ไม่สอนในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และขณะเดียวกันค่ะท่านผู้ชมในเพจดังเนี่ยนะคะต่างๆอย่างเป่าบุญจุนและก็เดอะเมตตาดีก็ได้ไปขุดนะคะเอาโพสต์เก่าค่ะของทางอาจารย์พวงทองเนี่ยที่เคยโพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนปี 2564 แล้ว โดยนะคะในโพสต์นั้นเนี่ยมีการระบุเอาไว้เลยว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่เปิดใจรับฟังคนรุ่นใหม่บ้างล่ะ ก็ขนาดนะคะออกสื่อเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจมตีนิสิตกันเลยทีเดียว และแถมนะคะในเพจเดอะเมตตาดีค่ะยังตั้งคำถามขึ้นมาอีกด้วยว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยใช่คนเดียวกันหรือเปล่า อาจารย์พวงทองในวันนั้นกับอาจารย์พวงทองในวันนี้ นี่แหละค่ะเป็นคำถามที่เพจดังหลายเพจตั้งคำถามกันออกมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและกับเนื้อหานะคะในโพสต์ของทางอาจารย์พวงทองละค่ะในบางช่วงบางตอนนั้นนะคะมีเนื้อหาระบุเอาไว้ว่าอย่างนี้ค่ะว่า เส้นความอดทนของตนนั้นขาดลงเพราะว่ามีนิสิต3คนด้วยกันได้ inbox นะคะเข้าไปหาอาจารย์เนี่ยตอนหลังเที่ยงคืนค่ะด้วยเรื่องของคะแนนมันก็เลยเป็นที่มาค่ะที่ทำให้อาจารย์พวงทองนั้นได้เข้าไปสอนมารยาทขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ให้กับบรรดาเด็กๆเพราะว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะทั้งอาจารย์และก็บุคคลภายนอกค่ะที่ต้องดีลกับบรรดานิสิตและก็นักศึกษาที่จบใหม่ มักจะบ่นค่ะเรื่องของเด็กที่ไม่มีมารยาทกันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ก็เลยถือว่าเป็นหน้าที่ที่ควรจะต้องบอกให้พวกเขาได้รับรู้ เพื่อไม่ให้มีปัญหาในอนาคตค่ะว่า ความสุภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ การมีเสรีภาพในการแสดงออกไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมีมารยาทและก็การให้เกียรติแก่กัน เพราะว่าสองอย่างเนี้ยมันควรจะต้องดำเนินไปด้วยกันเสมอ โดยเฉพาะกับความสุภาพที่เป็นสิ่งสำคัญ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความสุภาพขั้นพื้นฐานค่ะค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็เป็นโพสต์นะคะร่ายยาวกันออกมาแล้วค่ะจากทางอาจารย์พวงทองแล้วค่ะที่ได้ออกมาอบรมนะคะนิสิตจุฬากันแบบยาวเหยียดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการโพสต์ดังกล่าวนั้นก็เป็นผลมาจากความไม่พอใจ หรือว่าสิ่งที่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวของอาจารย์พวงทองเอง แต่เมื่อมาถึงวันนี้นะคะที่หลายคนมองถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบรรดาเด็กๆนิสิตจุฬาที่พวกเขารับไม่ได้ถ้าหากว่านะคะคุณไม่เทิดทูนหรือว่าหลู่เกียรติในพระเกี้ยว พวกคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องอัญเชิญดีกว่าหรือไม่ ในเมื่อไม่รักไม่เคารพก็อย่าหลู่เกียรติกันเลย เพราะว่าพระเกี้ยวนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พระราชทานออกมาจากทางในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่พระราชทานให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นที่ทางอาจารย์พวงทองเนี่ยมองว่าพวกเขาเนี่ยเป็นไดโนเสาร์แต่ก็เป็นไดโนเสาร์แหละค่ะที่มองเรื่องนี้ด้วยสายตาแห่งความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่อาจารย์ล่ะมองแค่เพียงเรื่องที่มีผลกระทบกับตัวตนของตนเองเท่านั้น จึงออกมาตำหนิติเตียน แต่อาจารย์เองนั้นจะเข้าใจนะคะความหมายของคำว่าจงรักภักดีหรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมองได้ในความเคลื่อนไหวที่ผ่านๆมานะคะของอาจารย์พวงทองแหละค่ะที่อาจจะมีความเห็นหรือว่าทัศนะออกมาในแนวในแนวหนึ่งก็ได้ เพราะอย่าลืมนะคะว่าอาจารย์เองก็มีกิจกรรมในการชู3นิ้ว และแถมยังไปร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังกับบรรดาม็อบกลุ่ม3นิ้วอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะคะท่านผู้ชมคะที่อาจารย์เนี่ยจะเข้าใจหรือไม่กับคนที่มีหัวใจแห่งความจงรักภักดี เพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาของอาจารย์พวงทองมันก็คงจะเป็นคำตอบแล้วก็คำอธิบายได้เป็นอย่างดีกับทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ใช่หรือไม่ค่ะ